มาดูกันซิว่า MBTI ยีนเด่นยีนรองผสมกันแล้วมันจะเป็นยังไง อยากรู้ไปดูตัวแรกจะเป็นยีนเด่น ตัวที่ 2 จะเป็นยีนรอง ถ้ายีนเด่นของ ESFP ผสมกับ ENTP จะกลายเป็น ESTP เพราะฟังก์ชันเด่นคือ SE ฟังก์ชันรองคือ TI ผสมกันก็จะมันๆสนๆแบบนี้แหละ หรือกระทั่งยีนเด่นแบบ ESTP ผสมกับ ENFP ก็จะกลายเป็น ESFP เพราะฟังก์ชันก็เป็น SE กับ FI ความ spontaneous แบบ SE แต่ก็ยังมีฐานใจแบบ FI หรือต่อมา ISFJ ผสมกับ INTJ บวกกันจะได้ ISTJ เพราะว่ายีนเด่นคือ SI ยีนรองคือ TE ก็จะเป็นคนลงรายละเอียดทำงานตามระบบระเบียบได้ดี แต่ก็มีการบริหารจัดการตาม TE ที่เป็นฟังก์ชัน 2มาคอยเสริม SI นั่นเอง หรือกระทั่ง ISTJ ผสมกับ INFJ ก็อาจจะกลายเป็น ISFJ เพราะฟังก์ชันเด่นคือ SI แต่ฟังก์ชันรองคือ FE ก็มีความอ่อนโยนที่อยู่ข้างใน แต่ก็ยังคงเป็นสายปฏิบัติทำตามหลักการทำตามระบบระเบียบขั้นตอน รวมไปถึงใช้ระบบความจำมากกว่า intuition ไปข้างหน้า หรือ ENFP ผสมกับ ESTP ก็จะกลายเป็น ENTP เพราะฟังก์ชันแรกคือ NE ที่เด่นมีความคิดสร้างสรรค์สูง แต่ก็รวมกับ TI ที่เป็นฟังก์ชันรอง กลายเป็นนักคิดสร้างสรรค์ นักนวัตกรรมที่เต็มไปด้วยตรรกะเหตุผล คล้ายๆกับนักโต้วาที debater ประยุกต์เก่ง หรือ ENTP ผสมกับ ESFP ก็อาจจะกลายเป็น ENFP คือได้ฟังก์ชันแรกที่เป็น NE แต่ฟังก์ชันตัวที่ 2 ได้จากยีนรองเป็น FI ก็จะมีความไอเดียสร้างสรรค์ด้านการคิดบรรเจิด แต่ก็ยังเป็นสาย feeling ที่คำนึงถึง FI ที่เป็นคุณค่าภายใน ทางฝั่ง introvert เช่น INFJ ผสมกับ ISTJ ก็อาจจะกลายเป็น INTJ เพราะฟังก์ชันแรกคือ NI คิดวิสัยทัศน์ไปข้างหน้าเป็น introvert intuition แต่ก็ยังเป็นนักปฏิบัติในการที่จัดการ TE จะเอา clear cut ชัดเจนแบบที่เป็นต้น หรือกระทั่ง INTJ หรือกระทั่ง INTJ ที่ผสมกับ ISFJ ก็อาจจะกลายเป็น INFJ ที่ได้ความ intuition ในเชิงลึกหาสัจธรรมความหมายใหม่ๆ มาจากฟังก์ชันเด่นคือ NI แต่ก็กลับได้ FE คือฟังก์ชันรอง ก็เลยกลายเป็นคนที่พยายามอุทิศตัวให้ผู้อื่นด้วยสัจธรรมชีวิต หรือ ENTJ ผสมกับ ESFJ ก็อาจจะกลายเป็น ESTJ ด้วยความเป็น TE นำเป็นสายฟาดจัดการผู้นำบวกกับ SI ที่เป็นคนลงรายละเอียดทำตามลำดับขั้นตอนได้ดี ก็อาจจะเป็นผู้นำที่สามารถลงรายละเอียดได้แบบ ESTJ หรือ ESTJ ผสมกับ ENFJ ก็จะกลายเป็นผู้นำแบบ ENTJ ที่มีความ TE การโลกภายนอกให้เรียบร้อย แต่ก็ยังมี NI ที่เป็นฟังก์ชันเสริมทำให้มองไปถึงสัจธรรมชีวิตความหมายในเชิงลึก เลยกลายเป็นผู้นำในด้านกลยุทธ์ หรือ INTP ผสมกับ ISFP จากสายคิดกับสายมุ้งมิ้ง ผสมกันก็อาจจะเป็น ISTP เพราะว่า TI เป็นตัวนำทำให้เป็นนักคิดวิเคราะห์ แต่ก็เน้นการลงมือปฏิบัติแบบ SE spontaneous ซุกซน ชอบทำอะไรที่ประยุกต์หลากหลายสนุกสนุกหรือกระทั่ง ISTP ผสมกับ INFP ก็อาจจะกลายเป็น INTP เพราะความคิดตรรกะในแบบ TI แต่กลับได้ฟังก์ชันตัวที่ 2 ของยีนรองมาก็คือ NE ในความคิดสร้างสรรค์เป็นนักทฤษฎีเชื่อมต่อ principle หลักการที่ถูกต้องเสมอ รวมถึงมีไอเดียบรรเจิดที่อยู่ในหัว หรือกระทั่ง ENFJ ผสมกับ ESTJ ก็อาจจะกลายเป็น ESFJ เพราะฟังก์ชันแรกคือการทำเพื่อผู้อื่นแบบ FE แต่ฟังก์ชันตัวที่ 2 กลับได้การลงรายละเอียดที่เป็นรูปธรรมชัดเจนลำดับขั้นตอนแบบ SI มา ก็จะกลายเป็นคนที่ช่วยเหลือผู้อื่นและลงรายละเอียดเกี่ยวกับผู้คนด้วย หรือ ESFJ ผสมกับ ENTJ ก็อาจจะดึง FE ขึ้นมาเป็นฟังก์ชันนำแต่ยีนรองอาจจะเอา NI เข้ามาทำให้มีความคิดอุทิศตัวให้ผู้อื่น ในเชิงของนามธรรม สัจธรรมความหมายอะไรต่างๆ หรือกระทั่ง INFP ผสมกับ ISTP ก็อาจจะกลายเป็น ISFP ก็อาจจะเป็นผลรวมของฐานใจ inward feeling ที่ดึงเอา SE ที่เป็นฟังก์ชันตัวที่ 2 เอามาปรับใช้เป็นนักศิลปะ นักผจญภัยที่สัมผัสโลกกว้างด้วยการกลับเข้ามา connect กับความรู้สึกข้างใน หรือ ISFP ผสมกับ INTP ก็อาจจะกลายเป็น INFP ที่มีความรู้สึกในส่วนลึก รวมไปถึงความคิดสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆในเชิงนามธรรม มีความสุขสนุกกับการค้นลึกกับความหมายที่ตอบสนองความรู้สึกภายในของตัวเอง จริงๆมันมีความน่าจะเป็นที่ผสมกับยีนเด่นยีนด้อยอะไรได้เยอะเลยนะ ถ้าใครอยากให้ขยี้ type ไหนบอกมาได้เลยนะ